วันนี้จะพามาชมยางขนาด 22575 R15 นะครับ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดต่างๆของยางเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อ Goodride นะครับ Goodride รหัสลายดอก SC 336บวกนะครับ 336 พัด 22575 R15 C นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันในระดับ D นะครับ วิ่งบนถนนเปียกในระดับ B นะครับ เนื้อยางก็ออกสไตล์ นุ่มๆนิดนึงนะครับ เพื่อการยึดเกาะถนน ที่ดีขึ้นนะครับ เป็นแนว3ร่องรีดน้ำนะครับ ลายดอกนี้ก็ เหมาะกับงานบรรทุกนะครับ งานบรรทุกหนัก เป็น3ร่องรีดน้ำนะครับ ยางยี่ห้อ Goodride นะครับ มีประกันอุบัติเหตุ 100 วันด้วยนะครับ สำหรับสายบรรทุกหนักก็จะอุ่นใจไปเลยนะครับใน 100 วันนะครับ ลูกค้าได้ยางไปก็ให้ไปลงทะเบียนรับประกันยางนะครับ ก็จะได้รับประกัน อุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุก็คือเบียดบาดแตกตำเคลมเส้นใหม่ได้หมดนะครับ แต่ว่าต้อง ลงทะเบียนนะครับ ต้องลงทะเบียนเท่านั้นถึงจะ สามารถได้รับสิทธิ์นี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดต่างๆบนแก้มยางนะครับ ยางเป็นยาง Make in Thailand นะครับ Goodride Make in Thailand ให้ชั้นผ้าใบเทียบเท่ามา ที่ 12 PR นะครับ 12 PR ปัญหาของยางที่ชั้นผ้าใบสูง ก็คือการเกาะถนนก็ จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ลูกค้าไม่ควรที่จะไปเติมลมเยอะนะครับ ให้เติมลมตามที่ แก้มยางระบุ ไม่เกินนี้ก็ จะดีนะครับ จะมีคุณภาพในการใช้งานที่ดีนะครับ ถ้าไปเติมเกินนี้ก็ ทั้งการเกาะถนนก็ จะลดลงนะครับ แล้วก็ ยางก็ จะเกิดความร้อนครับ สะสมความร้อนสูงนะครับ ระหว่างรอยต่อยางกับกระทะจะชอบแตกตรงนี้นะครับ ถ้า เราเติมลมสูงจนเกินไป แล้วก็ หมั่นเช็คยางนะครับ อาจจะวิ่ง100 โล แล้วก็หยุดพัก เข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเดินทางไกลไม่ต้องวิ่งระยะเดียวเลยนะครับ เพราะว่ายางชั้นผ้าใบสูงนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะสะสมความร้อนระบายความร้อน ได้ไม่ดีเท่ากับยางผ้าใบต่ำนะครับ แต่ว่าการบรรทุกก็จะรับน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับ เราต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเรา ใช้ ยางแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เขาบอกอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ max load นะครับเส้นหนึ่งรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 1,450 กิโลนะครับ ถ้าเป็นล้อคู่ ก็คำนวณจาก 1,285 กิโลนะครับที่เขาบอกเราก็4ล้อคูณ4แต่ว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งล้อหลังนะครับเราก็เฉลี่ยหารออกมาสัก 60% นะครับที่จะมา 60 70 80% นะครับน่าจะ 80% สำหรับรถกระบะนะครับ ที่จะน้ำหนักจะเทมาล้อหลังเยอะกว่านะครับ เติมลมสูงสุดไม่เกิน 95 psi นะครับที่เขาระบุมาเราก็เติมประมาณนี้นะครับ 95 psi หรือว่าไม่ควรเกิน 100 นะครับเพราะว่าโครงสร้างยางของเขาหนาอยู่แล้วนะครับ หนาอยู่แล้วจะไม่ค่อยย้วยอยู่แล้วนะครับ นะ เพราะว่าถ้าลมมันเกิดความร้อนมันก็จะ แรงดันลมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตามธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อยางก็ ค่อนข้างที่จะเกาะถนนได้น่าจะดีพอสมควรนะครับเนื้อยางออกจะ นิ่มๆนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ จัดได้เลยครับ Goodride ตอนนี้มีราคาพิเศษนะครับ เข้ามาอยู่40เส้นราคาพิเศษ มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ยางมีประกัน100วันนะครับอุบัติเหตุ100วันเบียดบาดแตกตำเคลมเส้นใหม่ภายใน100วันนะครับ ท่านไหนสนใจก็ หาได้เลยนะครับ Goodride หรือว่าติดต่อทางเราเข้ามาได้เลยนะครับราคาพิเศษ ประมุขการยาง2532นะครับ